ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับใน EP นี้เนี่ยนะครับอยู่กันในเรื่องเจียงไป๋นะครับ ที่ผมบอกได้ในคลิปที่แล้วนะครับEP ที่แล้วเป็น EP ที่142 EP นี้143นะครับที่ผมได้บอกว่าผมจะลงประมาณ2 ทุ่มนะครับผม2 ทุ่ม ซึ่งปรากฏว่าครับไม่ได้ลง <laughs> ไม่ได้ลง2 ทุ่มทุกคนนี่ผมมามันไม่ว่าครับพยายามอัดแล้วเนี่ย คือตั้งเวลาได้แล้วแหละนะครับผมนะแต่คือมันไม่ได้จริงๆนะครับเนี่ยมาอัดเนี่ยตอนนี้ เที่ยงคืน41นะครับ โคตรดึกเลยนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้นะจะพยายามนะครับสุดๆจริงๆแล้ว2คลิป นะครับมีสักวันแน่นอนนะครับผมนะไม่ EP นี้ก็ EP หน้านะครับถามว่าคืนนี้ลงเที่ยงประมาณ ตี 1ได้ไหมตี 2ลงได้ครับแต่คงจะไม่มีคนดูหรอกนอนหลับกันหมดแล้วเพราะงั้นช่วงเช้าเลยดีกว่านะครับ สำหรับ EP นี้เนี่ยครับเป็น EP ที่113แล้วครับผมสำหรับแจ้งไปเราเดินทางมา ครึ่งๆกลางๆครับยังไม่เกือบจบเรื่องเลยนะครับผมนะ เป็นที่แปลอิงมาครับ300กว่าแล้วมั้ง300 400กว่าแล้วมั้งครับผมนะไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้ผมไม่ได้เข้าไปดูอัปเดตอะไรมาเท่าไหร่แล้ว นะครับ แต่ที่รู้ๆคือตอนนั้นไปดูล่าสุดก็ประมาณ300กว่าครับยังเริ่มยัง เรายังมาไม่ครึ่งเรื่องเลยนะอยู่ประมาณกลางๆนะครับผมนะใกล้กลางเรื่องแล้วนะครับ โอเคสำหรับ EP นี้เนี่ยครับ EP ที่113นะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ EP นี้เสียงอาจจะเบา พูดไม่ชัดนะครับ ตามสเต็ปคือ เที่ยงคืนนะครับผมนะคิดเอาแล้วกัน โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูเลย นะครับผมคลิปนี้ไม่รู้กี่นาทีนะโอเคไปกันเลย ซึ่งภาพในตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้ตัดไปที่เจียงไป๋นะครับและไอ้เพื่อนหัวเขียวที่ดูเหมือนจะหลากแหลมของเขานะครับ เจียงไป๋ได้พูดนะครับว่าแน่นอนฉันสัญญาเลยล่ะนะ และเพื่อนหัวเขียวของเจียงไป๋ครับเขาเนี่ยครับผมได้พูดออกไปนะครับว่า โอเคถ้างั้นพวกฉันไปละนะ ไม่อยากอยู่รบกวนนานแล้วเจียงไป๋ครับได้นึกในใจเลยนะครับว่า เป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายจริงๆเลยนะ และภาพนะครับผมก็ได้ตัดไปที่ญาติเจียงไปที่เจียงไปพามาด้วยเธอได้อ่านหนังสือนะครับและงงอะไรบางอย่างอยู่นะฮะเพื่อนเจียงไปผู้ชายนะครับผมผู้ชายนะไม่ใช่ผู้ชายผู้ชายฮะ <laughs> เขาได้พูดว่า ลินวานมากับพวกเราดีกว่า ที่นี่มันไม่ปลอดภัยเห็นได้ชัดว่าเขาต้องการให้พวกเราออกไปเธอเองก็เป็นผู้หญิงไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรบ้างนะ ลินวานนะครับเธอก็ได้ตอบคำเดียวเลยครับ นะครับแต่ลินวานเขาแน่นอนครับไม่สนใจอะไรอยู่แล้วครับเพราะเขาต้องเพราะเธอเนี่ยนะครับผมต้องการเป็นเมียของเจียงไปอยู่แล้ว <laughs> เพื่อนเจียงไปครับได้งงนะครับและหัวเขียวครับได้นึกในใจอีกนะครับว่า ดูเหมือนว่าเธอ จะไม่ต้องการที่จะไปสินะ ภาพครับก็ได้ตัดไปที่เพื่อนสาวของเจียงไปนะครับ ที่ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยครับผมกำลังจะนอนป่วยอยู่นะครับ แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายเนี่ยมาเยี่ยมนะครับ และเขาครับผมไอ้เพื่อนผู้ชายที่มีเรื่องกับเจียงไปได้มาจับเจียงไปอีกแล้วนะครับ ในตอนนี้ เขาได้พูดขึ้นมาว่า นี่นาย ถ้านายทำอะไรไม่ดีกับเธอแล้วก็ พวกเราไม่เอานายไว้อย่างแน่นอน เอาล่ะ ตอนนี้นายอยู่บนรถไฟไม่มีที่หนีแล้วล่ะนะ และเขาครับได้พูดต่อครับว่า เฉินหญิง เธอต้องการมากับพวกฉันไหม เธอนะครับได้ตอบไปนะครับว่า แล้วทำไมฉันต้องไปด้วย ฉันอยู่ที่นี่สบายอยู่แล้ว และอีกอย่างนะ นายเป็นคนที่พูดเองว่าอยู่บนรถไฟไม่มีทางเกิดอะไรขึ้นหรอก และไอ้หนุ่มหัวเขียวนะครับผมก็ได้พูดนะครับว่าโอเค ถ้ามีอะไรงั้นก็เรียกพวกฉันได้นะ เจียงไปนะครับ ก็เหมือนว่าจะได้อยู่กับผู้หญิงคนนี้สองคนแล้วนะครับ เจียงไปได้พูดว่านี่แหละถ้าอย่างนั้น สงสัยใช้ชีวิตอยู่แต่ที่หางโจวมาตลอดทั้งปีไปเลย ชินกับการใส่ชุดหนาๆ เธอนะครับก็ได้แก้มแดงนะครับ และได้พูดว่านี่นะนี่นาย จะทำอะไรนะ เจียงไผ่นะครับผมได้หน้าซีดเลยนะ และเขาครับได้นึกในใจนะครับว่า ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้ จะดูพวกหนังสือซีรีส์มากเกินไปนะ แต่จู่ๆนี่ครับผมเจียงไป่เนี่ยครับก็ได้ปีนขึ้นไปที่ เตียงนอนชั้นที่2นะครับ แล้วไปพบกับลินวานกำลังเหมือนว่าจะนอนอยู่อะไรบางอย่างนะครับ เขาครับได้ลูบลินวานนะครับ ลินวานได้ตอบว่าอ่ะนี่นายทำอะไรฮะ เจียงไป่นะครับ เหมือนว่าจะล้มใส่ลินวานแล้วนะครับ เหมือนว่าเขาจะจับลินวานทำเมียอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย และเธอนะครับผมก็ได้ตาโตเลยนึกในใจเลยนะครับว่า นั่นเราจะทำผิดสัญญาตอนนี้เลยอย่างนั้นหรอ เจียงไปนะครับ ได้ตอบไปครับว่า ไม่มีใครที่จะสามารถช่วยเธอได้แล้วนะ ภาพนะครับก็ได้ตัดไปที่ผู้หญิงเมื่อกี้นะครับผม เธอได้นึกในใจว่าอ่ะ เขาทำมันจนได้สินะ และภาพครับก็ได้ตัดไปที่เหรียญวานกับเจียงไปกำลังโจบกันอยู่ และแล้วก็เจียงไปก็จัดอีกแล้ว ทุกคน <laughs> อย่างที่พูดเลยนะ และภาพนะครับผมก็ได้ตัดไปที่ลินวานกำลังนอนอยู่กับเจียงไปครับ ซึ่งเจียงไปกำลังโจบเธออยู่นะครับ และสาวที่ป่วยนะครับผมที่เป็นเพื่อนของเจียงไปนะ เขาครับได้มองไปนะครับและนึกในใจครับว่า สถานการณ์แบบนี้ฉันควรจะทำยังไงดีเนาะ ลินวานนะครับจะได้ตอบกลับไปเลยนะครับว่า นายนี่มันบ้า นายมีอยู่จริงอยู่แล้ว แล้วยังจะมาทำอย่างนี้กับฉันอีกอย่างนั้นหรอ และคนป่วยครับเพื่อนเจียงไปครับจะได้นึกในใจนะครับว่าเฮ้ย สองคนนี้รู้จักกันอยู่แล้วอย่างนั้นหรอ หรือว่าพวกเขาเป็นคู่รักที่กำลังทะเลาะกันอยู่ฮะ ซึ่งภาพนะครับก็ได้ตัดไปที่เจียงไปนะครับ <laughs> หัวเราะเหรอทำไมนายถึงหัวเราะกันล่ะ เจียงไปนะครับเขาครับก็ได้ยกมือขึ้นขอโทษนะครับผมนะเหมือนว่าขอร้องอะไรบางอย่างด้วย ขอร้องแหละนะอย่าโกรธกันเลยฉัน น่ะผิดไปแล้วนะให้อภัยฉันเถอะนะ ไม่ว่ายังไงตอนนี้ฉันก็ต้องทำให้เธอยกโทษให้ฉันก่อนสินะ เจียงไปเขาก็ได้พูดกลับไปอีกนะครับว่า ลินว่านฉันน่ะสาบานว่าจะปฏิบัติต่อเธออย่างดีเลยนะ และจะไม่ทำให้เธอผิดหวังอย่างแน่นอนเลยล่ะ ภาพนะครับก็ได้ตัดไปที่ลินวานนะครับและเจียงไปครับกำลังจ้องหน้าอยู่สองคน ลินวานได้พูดว่า นายบอกว่านายต้องการให้ฉันเป็นแฟนของนายใช่ไหม เจียงไปนะครับได้เหงื่อตกพร้อมเช็ดหน้านะครับพูดว่า ใช่ใช่ใช่แล้วล่ะแน่นอนยังไงก็ตามฉันหวังว่าเธอจะมีความสุขกับฉันนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ ฉันจะต้องรับผิดชอบต่อเธออย่างแน่นอน ลินวานะครับเธอได้ยิ้มนะครับแล้วก็แก้มของเธอก็แดงเธอได้ตอบว่าดีมาก ฉันหวังว่านายจะทำตามที่พูดนะเจียงไป เจียงไปนะครับผมนะก็เหมือนว่าจะมีความสุขแล้วนะครับตอนนี้และเธอนะครับและเจียงไปเหมือนว่าเจียงไปพยายามจะจูบเธออีกแล้ว ถ้าอย่างนั้นฉันก็จูบอีกครั้งนะ ลินวาได้ตอบว่าไม่ได้หรอก ไม่ให้ไปพ้นเลยนะ และเพื่อนของเจียงไปครับที่ป่วยครับเขาก็ได้เหงื่อตกครับได้นึกในใจเลยนะครับว่า เป็นคู่ที่น่ารักกันปวดหัวจริงๆ ตอนแรกก็ยังทะเลาะกันอยู่แป๊บเดียวก็ดีกันซะแล้วเหรอเนี่ย โอเคนะครับทุกคนครับ และก็ครับผมจบนะครับผมมังงะใน EP ที่143แล้วนะครับผมนะอย่างที่บอกครับผมนะเดี๋ยว ผมน่าจะลงให้2คลิปนะน่าจะเป็นตอนที่114นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคือตอนแรกจะบอกว่า113ไง แต่คือเวลามันไม่ได้ครับผมเวลาผมมันไม่ได้จริงๆครับต้องเลื่อนไปลงวันพรุ่งนี้อีกแล้วตอน113และนี่คือ EP 114เดี๋ยวลงใน EP หน้านะครับและอย่างที่ผมได้บอกใน EP ที่เดี๋ยวนะ ร้อยเท่าไหร่วะ ประมาณ140ได้มั้งครับผม43 9เนี่ย ที่ผมบอกว่า ให้ดูท้ายคลิปนะครับผมรอติดตามนะเพราะผมจะมีกิจกรรมจัดประมาณวันที่23นะครับผมนะซึ่งก็คลิปนี้ลง23พอดี นะครับผมกิจกรรมนะครับแน่นอนคลิปนี้ผมมีอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าใครดู มังงะจบนะครับผมแล้วคือปิดคลิปไปเลยนี่คุณพลาดนะครับแต่ถ้าดูจนจบคลิปฟังผมอธิบายจนจบคลิปเนี่ย มีรางวัลนะครับผมนะ กิจกรรมง่ายๆเลยนะครับผมเรายังไม่ได้ฉลอง 10,000 Subscribe ตั้งตอนนี้ Subscribe ผม 10,000 แล้วนะครับ เพียงแค่นะครับผม เข้าไปที่ แฟนเพจของผมนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปครับเป็นเพจ แปลอนิเมะครับผมแปลอนิเมะจีนนะครับผมแล้วก็มีมังงะที่แปลไป1ตอนแล้วนะครับผมนะแต่ก็ยังไม่ได้ลง นะครับผมนะ ไปกดไลค์นะครับผมเมื่อคุณกดไลค์แล้วนะครับใครก็ได้ครับที่กดไลค์แล้วนะครับ ก็เม้นนะครับผมชื่อ Facebook นะครับหรือว่าก๊อปเป็นลิงก์ไว้ก็ได้ครับด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมซึ่งผมจะทำการจับสุ่มนะครับในตอนสิ้นเดือนนะครับผมนะซึ่งผมจะสุ่มแจกนะครับผมเงิน 1,000 บาทเลยนะทุกคนนะ มีแค่ รางวัลเดียวเท่านั้นนะครับผมไม่ได้มี 2-3 รางวัล นะครับตอนแรกก็จะแจก300นะครับผม200นะครับผมแล้วก็100นะครับผมนะ แล้วก็ตัดสินใจใหม่ครับผม10,000 ซับทั้งทีนะก็เลยเปลี่ยนเป็น 1,000 บาทเลยนะครับผมผู้โชคดีเพียงคนเดียวนะครับเพียงแค่ไปกดไลค์เพจผม นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ชื่อ Facebook ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมจะสุ่มในสิ้นเดือนนี้ นะครับแล้วก็จะประกาศชื่อผู้โชคดีที่ได้รับเงินรางวัลนะครับผมนะ ซึ่งทำการโอนให้นะครับผมนะไม่ว่าคุณจะมีธนาคารหรือไม่นะครับหรือว่าจะมี wallet ก็ได้นะครับมี2อย่างนี้ก็พอนะครับไม่ว่าจะรับเงินทางไหนนะครับไม่มีการส่งเงินนะ <laughs> ไม่มีการส่งเป็น SMS นะครับอะไรพวกนี้หรือว่าเป็นไปรษณีย์ EMS นะครับไม่ใช่ SMS นะครับผมนะโอนเท่านั้นนะครับทั้ง wallet และธนาคารนะครับโอเคอย่าลงกิจกรรมเลยนะครับผมบ๊ายบายครับ